สวัสดีค่ะ ว้าย คงเดินได้ไม่นานแล้ว ดูกระเทียมค่ะ กระเทียมสวยมาก อันนี้เป็นต้น curly dog yellow dog อุ้ย ไลฟ์ไม่ได้แล้ว โอ้โห เขี้ยวสิงโตใบหยิกงอหงิกงอจังเลย ไม่ได้แล้วค่ะ โอ้โห ดูผักกาดเขา ผักกาดเขางามมาก คงพาเดินได้ไม่นานแล้ว ตกหนักแล้วฝนค่ะ อือหือ ต้น ต้นทิชชู่คาวบอย cowboy tissue ค่ะ งามมากๆเลยเนี่ย ว้า อุตส่าห์ดูสิ ชอบดูสวนด้วยเนี่ย ดูสิผักผักกาดใบเปรี้ยว โอ้โห กระเทียมค่ะ กระเทียม กระเทียมค่ะ เก็บใบกระเทียมไปกินกับ ไปกินกับส้มตำ นี่ นี่ค่ะ กินกับส้มตำ โอ้ อากาศไม่เป็นใจ อากาศไม่เป็นใจค่ะ ดูทางนี้ รูบับ ไม่เอาแล้ว ไม่ได้แล้วค่ะ ไม่ได้แล้ว โห สตรอเบอรี่ ไม่ได้แล้ว ฝนมาหนักมากค่ะ จะพาไป ลงไปเก็บ วอเตอร์เครสนะคะ ไหนๆเปียกแล้วยอมเปียก รองเท้าเปียกแล้วไม่เป็นไร <laughs> เก็บแล้วจะได้แตกยอดอ่อน คือถ้าไม่เก็บจะแก่ค่ะ โอ้ย โอ้โห ตรงนี้น้ำจมเลย นี่คือ watercress ลักษณะอย่างนี้ ต้องสลัด มันจะมี มีหอยตัวเล็กๆค่ะ ไม่อยากจะทำบาป อ้าว ยังซูมอยู่ เก็บแล้วสลัด มีสีขาวๆ กลัวจะเป็นตัวหอย มันไลฟ์ไม่ได้ค่ะ อยู่บนเขาตรงจุดเนี้ยเขาจะเยอะ สะบัด ดูรองเท้าค่ะเนี่ยรองเท้า ปลายรองเท้าจมอยู่ในน้ำเลย เออแปลกวันนี้ทนหนาว ทนความเย็นของสปริงได้ ปกติมันเย็นมากนะคะ อันนี้ยังสั้น ถ้ายาวเนี่ย ต้นเนี่ยตรงตรงเนี้ยค่ะเท่ากับนิ้วชี้เลยนะคะ แต่ก็ ความจำจะเต็มหรือเปล่าไม่รู้อยู่ๆหน้าจอตัดไปเอง พึ่งนะโทรศัพท์ ไม่มีตัวหอย ไม่มีค่ะ เนี่ยอย่างเงี้ยนะคะเนี่ยพอ ไปแช่น้ำไว้อะรากรากจะงอกตาม ข้อใบเนี่ย โอ้ ยาว น้ำถึงตาตุ่ม ว้า น้ำมันถึงตาตุ่มเลยค่ะ ดูดิเป็นพุ่มสวยๆตอนเนี้ยไม่สวยแล้วไหนลองตรงนี้ดิ ถ้ามีคนตัดนะตรงหย่อมนั้นนะ มันน้ำถึงตาตุ่มเลย <laughs> เริ่มอีกแล้วค่ะพี่ มันค่อยๆค่อยๆจมลงในทราย เฮ้ย เอาแล้ว โอ้จะถึงตาตุ่มแล้ว โอ้ไม่ได้แล้วค่ะ โอ้ จะถึงตาตุ่ม ตรงนี้มันก็ยืนไม่ได้ค่ะเพราะว่ามัน เนี่ยมันเป็นแบบเนี้ย อุ้ยฝนหยุดแล้วดีจังเลย เนี่ยเป็นครั้งแรกที่ไปซื้อร่มค่ะ เชื่อไหมคะ นี่นี่สั้น สั้น เนี่ย ติดรากมาด้วย อุ้ยมีตัวหอย ไม่เอาแล้วสั้น จมไปเลย ถอดรองเท้าเดินก็ได้ มันจะค่อยๆ ค่อยๆ จมลงไปในทรายค่ะ โอ้ย มีหอยด้วยมองเห็นตัวหนึ่ง โอ้ยขอโทษค่ะ อยากอยากลุยน้ำไปเก็บตรงที่เขาตัดนั่นน่ะ แต่ว่า <laughs> ไหนดูลองยืนสิอุ้ยโอ้บางทีเรากลัวไปเองนะคะ บางทีเรากลัวไปเอง เออใช่เหยียบขอนนี่ก่ะ เหยียบขอนเออ เหมาะเลย นี่มีดอกด้วยเนี่ย งามจัง ฟังไว้ เด็ดรากออก เริ่มแล้วค่ะ ขาเริ่มจมแล้ว ทิ้งน้ำหนักมาที่ขอนดีกว่า ติดรากมา ติดราก อืม อย่าล้มอย่าล้ม เนี่ยค่ะ ติดรากมา เสียดายไม่ได้ไปเจอพี่คนไทยอ่ะ อยากเก็บไปฝากเขา เขาชอบกิน แล้วก็อยากให้เขาเอาไปโยนไว้ตาม สระน้ำ จะได้เกิด ดูพุ่มนั้น พุ่มตรงขอนนี่ค่ะ นี่ สะบัด สะบัดตัวหอย ยิ่งที่อยู่ในน้ำนะเย็นกรอบค่ะ ที่ที่ที่แช่อยู่ในน้ำนะ กรอบ ไว้พบกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ ขอบคุณท่านผู้ชมมากๆค่ะ ลูกสาวก็จะจะเร่งนะเพราะต้องไปรับลูกอีกคนนึงค่ะ ขอบคุณมากๆ ไว้พบกันใหม่แล้วเดี๋ยวจะพามาเก็บอีก สวัสดีค่ะ